เราใช้ชีวิตในทางโลกผมเองก็ใช้ชีวิตเหมือนกับคุณผู้ชมแต่ในขณะที่ใช้ทุกๆการใช้ชีวิตพิจารณาทุกอย่างที่เสพทุกอย่างที่บริโภคปัจจัย 4กินอาหารเราจะพิจารณายังไงกินยังไงไม่ให้มันติดความสุขไม่ให้มันเพลิดเพลินอยู่กับอาหารให้พิจารณาเหมือนกินเนื้อลูกของตัวเองเราเคยพิจารณาอย่างนี้ไหมถ้าเราพิจารณาอยู่เงี้ยทุกๆการกินข้าวเนี่ยเหมือนกับกินเนื้อลูกของตัวเองไปเหมือนพ่อแม่ลูกอ่ะเดินไปผ่านทางธุรกันดารเอาลูกน้อยไปด้วยแล้วก็อาหารก็หมดไม่รู้จะทำยังไงทั้ง3แม่ลูกไม่รอดแน่นอนสุดท้ายลูกก็ตายก็ต้องกินเนื้อลูกของตัวเองถามว่ากินเนื้อลูกของตัวเองอย่างอร่อยอร่อยไหมก็ไม่ก็เป็นเพื่อประทังชีวิตผ่านทางธุรกันดารฉันใดก็ฉันนั้นเราเองอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยคือทางธุรกันดารเพราะนั้นเราต้องกินสัตว์อื่นกินอาหารหมูเห็ดเป็ดไก่กินปลากินอาหารต่างๆเพราะนั้นนั่นน่ะคือเนื้อลูกของตัวเองเพราะสัตว์เหล่านั้นน่ะมันก็เคยเกิดมาเป็นญาติเคยเป็นพี่น้องเคยเป็นลูกหลานของเราเคยเป็นพ่อแม่ของเราสัตว์ที่เรากินน่ะหมูเห็ดเป็ดไก่นะเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็เกิดมาเป็นครอบครัวเราเคยเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกหลานกันนั่นแหละที่พระพุทธองค์ท่านอุปมาเปรียบเสมือนกินเนื้อลูกตัวเองสัตว์เหล่านั้นเคยเกิดเป็นลูกเราเคยเกิดเป็นพ่อแม่เราเคยเกิดเป็นญาติพี่น้องเรามาแล้วเพราะนั้นทุกๆการกินเราได้พินิจพิจารณาอย่างนี้ไหมถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เราก็ไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมากินเพื่อแค่กำจัดความหิวคือเวทนาเก่าแล้วก็อย่าสร้างเวทนาใหม่คือการอิ่มเกินไปอิ่มแล้วมันก็จะอึดอัดมันก็ไม่ดีอึดอัดทรมานก็สร้างเวทนาใหม่เรากินเพื่อมีชีวิตที่จะประพฤติพรหมจรรย์สะดวกต่อการประพฤติธรรมเพื่อที่จะออกจากสังสารวัฏนี้ไปสู่อมตะธาตุเพื่อการหลุดพ้นหรือเราเองเสพที่อยู่อาศัยเรามีบ้านเรามีรถเรามีที่อยู่อาศัยมีเสนาสนะที่นั่งที่นอนก็เพื่อป้องกันเหลือบยุงแดดป้องกันฝนป้องกันความหนาวป้องกันภัยต่างๆภัยจากธรรมชาติต่างๆเราได้พินิจพิจารณาอย่างนี้ไหมเรามีบ้านเรามีอะไรเพื่ออวดเพื่อโชว์คนอื่นเพื่ออวดความร่ำรวยไหมอย่างนั้นมันก็กำหนัดมันก็หลงมัวเมาอยู่เราเองใส่เสื้อผ้าเรามีเครื่องนุ่งห่มเราใส่โชว์เราใส่อวดราคาแพงราคาสูงเราใส่แบบนั้นหรือเปล่าหรือเราใส่ป้องกันความร้อนความหนาวป้องกันเหลือบยุงลมแดดป้องกันเพื่อให้ปกปิดความน่าละอายคนอื่นมองจะได้ไม่น่าเกลียดป้องกันร่างกายของเราเองป้องกันส่วนที่ไม่น่าดูไม่น่าชมเรามีการระลึกแบบนี้หรือไม่เรามีสติในการที่จะบริโภคปัจจัย 4หรือไม่หรือแม้แต่ยารักษาโรคก็เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยมันไม่ได้เจ็บป่วยหรือให้มันทุเลาลงไม่ใช่กินเพื่อที่จะให้มันเกินกำลังอยากได้กำลังมากๆอย่างเงี้ยคือกินมากเกินไปกินยาก็เพื่อที่จะทำให้ร่างกายที่มันมีทุกขเวทนามันจะได้เบาบางลงไปก็รู้จักเสพหรือรู้จักบริโภคยารักษาโรคการบริโภคปัจจัย 4แบบเนี้ยมันก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ยมีปัญญาไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมาอันเนี้ยก็เป็นเหตุปัจจัยที่ นำพาให้เราเนี่ยออกจากสังสารวัฏนี้ไปได้ อยู่ในทางโลกยิ่งคับแคบก็ต้องยิ่งระมัดระวังในการใช้ชีวิต เวลาปฏิบัติก็อย่าปฏิบัติไปในทางที่ทำให้ตนเองลำบาก ก็ปฏิบัติไปในทางสายกลาง